สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวลัคนาแล้วก็ราศีธนูทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Cafe Horo อีกครั้งหนึ่งนะคะ คลิปนี้ก็ถึงคราวของความรักกับความสัมพันธ์ในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ก่อนเริ่มอ่านความรักก็ขออนุญาตฝากคลิปการงานกับการเงินประจำเดือนสิงหาก่อนนะคะ ใครที่พลาดใครที่ยังไม่ได้ฟังเนี่ยก็อยากฝากให้ทุกคนไปติดตามฟังกันนะคะ ก็สามารถฟังคลิปนี้ให้จบก่อนก็ได้ค่ะ แล้วเราค่อยกดช่วงท้ายคลิปนะ ได้มีการทำลิงก์เอาไว้ให้ทุกคนเนี่ยกดไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไปรอฟังกัน ต่อได้นะคะ อ่า สำหรับความรักก็เหมือนเดิมนะคะ ทุกคนพี่หมอได้ทำการแยก part ให้ระหว่างคนโสดกับคนมีคู่นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นชาวลัคนาราศีธนูที่เข้ามาฟังแล้วก็มีคู่แล้วเนี่ย สามารถกด time stamp ใต้คลิปนะคะ พี่หมอทำให้แล้วไปฟังใน part ของตัวเองได้เลย แต่อย่าลืมนะคะ ฟังความรักจบแล้วก็อย่าเพิ่งปิดคลิปนี้ ฟังสุขภาพให้จบก่อน แล้วก็ถ้ายังไม่ได้ฟังการงานการเงินเนี่ย ก็กดไปฟังกันก่อนได้นะคะ ส่วนคนโสดเดี๋ยวเราจะดูกันจากหน้าไพ่ตรงนี้ โดยจะแยกให้สอง part จากไพ่กองเดียวกันเนี่ยแหละ ก็คือคนโสดแบบโสดสนิท โสดแบบไม่มีใครเลยกับโสดแบบมีคนคุยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเรื่องราวความรักประจำเดือนสิงหาจะเป็นยังไง ก่อนอื่นดูหน้าไพ่ก่อนเนาะ เดือนนี้พี่หมอเอาไพ่ทาโร่กับไพ่ยิปซีนะคะ กลับมาทำนะ ก็เป็นไพ่ที่ทุกคนคุ้นๆกันนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวมาดูก่อนนะว่าได้ไพ่อะไรเข้ามาบ้างนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีธนูในเดือนสิงหานะคะ คนโสดจะมีไพ่เจ็ดถ้วย สามดาบ สเตรนนะคะ แปดไม้ เด็กเหรียญ เลเวอร์ เด็กถ้วย คิงถ้วย สิบไม้ แล้วก็ควีนเหรียญนั่นเองนะคะ เริ่มจากคนโสดสนิทก่อนแล้วกันนะคะ ต้องบอกว่าสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ขออภัย <laughs> ชาวลัคนาราศีธนู พอดีเพิ่งอ่านพิจิกจบเมื่อกี้ มันอาจจะติดปากบ้างนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ในช่วงเดือนสิงหา อืม เป็นเดือนที่ลังเลนะ ไม่มั่นคงในใจตัวเราเอง ในใจธนูเองนะคะ รู้สึกว่ามันมี หลายสิ่งหลายอย่างให้คิดให้ตัดสินใจ อยากเริ่มแต่ก็ไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าทำไมไม่ยากเลยค่ะ กลัว กลัวความผิดหวังซ้ำๆนะ เหมือนกับที่เคยผ่านมาอะไรอย่างเงี้ย หลายๆคนเนี่ยเคยเจอกับความสัมพันธ์ที่มันแย่ๆมาก่อน แล้วก็ บางคนเนี่ยยังมีความรู้สึกแบบมีแผล อาจจะเคยเลิกลาหรือว่าเคยมีคนคุยสักคนนึงก็ได้ค่ะ แล้วแบบว่า มันจบไม่ค่อยดีอ่ะ มัน มันยัง มันยังอยู่ในจุดที่เราคาใจกับมัน อ่ะ มันก็เลยทำให้เราเนี่ยยัง ยังมีบาดแผลพวกนี้อยู่ แต่ถ้าคนมันจะมีความรักอะนะ มันก็ช่วยไม่ได้นะคะ คือในช่วงเดือนนี้มองว่ามีแนวโน้ม ต่อให้คุณเป็นสภาวะนี้ แต่มีแนวโน้มที่ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย จะเจอกับคนใหม่ๆเข้ามาในช่วงเดือนนี้ แล้วก็เขาเนี่ยเข้ามาแบบรวดเร็วนะ เข้ามาแบบรวดเร็วเลย มาแบบไม่คาดคิด เป็นความสัมพันธ์ที่เข้ามาแบบไม่คาดคิด เป็นคนที่ให้ความรู้สึกว่าจริงใจ ขยัน มีความตั้งใจ ตั้งใจจะคุยกับเราเนี่ยแหละ ตั้งใจจะเรียนรู้ชาวลัคนาราศีธนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพียงแต่ว่าจังหวะมันยังไม่ลงตัวค่ะ แล้วก็บวกกับใจของชาวลัคนาราศีธนูเองเนี่ยมันยังไม่พร้อมอ่ะเนาะ ถ้าเขามีพฤติกรรมที่แบบเร่งรัด เร่งรีบ ตามรุกตามจีบเราเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ย ชาวธนูจะรู้สึกอึดอัดกดดันนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยชอบ เพราะฉะนั้นมันอธิบายยาก คือจะบอกว่าในตอนที่เขารุกแรกๆ เขามาจีบเราแรกๆเนี่ย เขาค่อนข้างดึงดูด ความสนใจ ชาวลัคนาราศีธนูได้ในระดับหนึ่งเลย ทำให้คุณรู้สึกอ่อนไหวไปกับเขาได้อะ แล้วเราก็จะเผลอเปิด อ่า เผลอเปิดใจหรือว่ามีความรู้สึกดีๆตอบ อ่า ตอบกลับเขาไปได้ในช่วงเวลาหนึ่งนะคะ เพราะอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาอย่างที่บอกเขาจริงใจจริงจังรุก เอ่อ แบบจีบแบบจริงจังเลย แล้วก็ค่อนข้างอบอุ่นด้วย โรแมนติกด้วยที่พี่หมอเห็นนะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยหลงไหลเผลอ ได้ในช่วงหนึ่งนะคะ แต่ด้วยความที่เรายังมี แผลเก่าอยู่เนี่ย ต่อให้คนคนนี้เขาจะเข้ามา ดีแค่ไหน แต่เขารุกเราเกินไป อ่า เขารุกเราเกินไป หรือว่าเขาต้องการอะไรที่มันเร็ว เหมือนเร่งอ่ะ ให้คำตอบสิว่า จีบได้ไหม จีบติดไหม เป็นแฟน อะไรอย่างเงี้ย บอกเลยว่า ธนูมันมีสอง part ค่ะ ก็คือธนูก็จะถอยนะคะ พอรู้สึกว่ามันเร่งเกินไป แต่ถ้าธนูบางคนหลงไป หลงไปแล้วอ่ะ หลงไหลชอบเวอร์ชันที่เขาจีบเราไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย จะบอกว่าในอนาคตอ่ะ ก็ดูว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันต้องระวังนิดนึง พูดง่ายๆเลยคือพฤติกรรมของคนเนี้ยมันดูเหมือนเดิม เหมือน เหมือนคนเดิมๆ ที่เราเคยมีประเด็น เพราะฉะนั้นพอคุณชอบไปแล้วหลงไหล สิ่งที่เขาเสิร์ฟให้เราในเดือนนี้ไปแล้ว มันมีแนวโน้มสูงว่าในภายภาคหน้าเนี่ย เขาจะไม่เหมือนเดิมขนาดนี้นะคะ เอาเป็นว่า ไม่อยากให้รีบร้อนแล้วกันค่ะ ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมกับการจะเปิดใจให้ใครขนาดนั้น คุณอาจจะเปิดใจคุยก่อนได้นะ ไม่ได้ให้ปิดตัวเองนะคะ เปิดใจคุย แต่ไม่จำเป็นต้องบ้าจี้อ่ะ คือไม่จำเป็นต้องไปบ้าจี้ตามเขาอ่ะ เขาแบบจีบเราวันสองวันสามวันสี่วันห้าวันอาทิตย์สองอาทิตย์ปุ๊บถามเป็นแฟนกันไหม คิดให้ดีก่อน อารมณ์มันประมาณนั้นนะคะ เพราะไม่งั้นในอนาคตมันจะกลายมาเป็นความสัมพันธ์ที่คุณต้องเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียว อันนี้ไพ่เตือนเลยนะ คือเขาดีแหละ แต่แค่รู้สึกว่าเขาจะดี ช่วงนี้ เดือนนี้เราเห็นไพ่ในเดือนนี้ไง เราจะเห็นพฤติกรรมที่ดีของเขาในเดือนนี้ค่ะ แต่ในอนาคตเนี่ย ไพ่เขาเห็นว่า ชาวธนูจะเหนื่อย ก็อยากให้ค่อยๆคิด ใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องรีบตัดสินใจนั่นเอง อันนี้คือ part ของคนที่โสดแบบโสดสนิทนะ โสดแบบไม่มีคนคุยนะคะ ต่อมา คนโสดแบบมีคนคุยค่ะ คนโสดแบบมีคนคุยต้องบอกว่าในเดือนสิงหาเนี่ย ความรู้สึกระหว่างคุณหรือของคุณเนี่ย มันยังแบบไม่เต็มร้อย ยังไม่ค่อยมั่นใจว่าคนที่คุยอยู่เนี่ยเป็นคนที่ใช่แล้วหรือยังนะคะ เหตุผลคล้ายกัน คล้ายกันกับคนโสดสนิทคือเราอะมีบาดแผล ชาวลัคนาราศีธนูอะยัง ยังยึด ไม่ถึงกับยึด แล้วก็ไม่ถึงกับจมอะ แต่มันจำ <laughs> มันจำ มันจำแผลที่ยังมีอยู่อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้ต่อให้เรามีคนคุยก็จริงอะค่ะ เรายังไม่ได้รู้สึกว่าเขาคือคนที่ใช่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถามว่าเราสมมติต่อให้คุณเอากระดาษมาแผ่นหนึ่ง มันเป็นวิธีที่พี่หมอชอบให้ลูกดวงส่วนตัวใช้มากเลยนะ เวลาตัดสินใจอะไรไม่ได้อะ เวลาคุณเอากระดาษมาแผ่นหนึ่ง คุณเทียบข้อดีข้อเสียของคนคนนี้แล้วอะ ต่อให้ได้ข้อดีมากกว่าข้อเสีย ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยก็จะยังมีความ กังวลหรือว่ายัง ยังมีแผลนั้นนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าคนนี้ยังไม่ใช่ อ่า คนนี้ยังไม่ใช่ ทั้งๆที่เขาอ่ะค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์นะ แล้วก็เหมือนกันเลยค่ะ บุคลิกของคนคุยเนี่ยคล้ายกันกับคนที่จะเข้ามาสำหรับคนโสดสนิทเลย แล้วก็ เขา เขาจริง เขายังไงอะ <laughs> คือ คือเขาแสดงออกชัดเจนแหละ แต่ นั่นแหละมันไม่มากพอ มันไม่มากพอที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีธนูอะรู้สึกอยากเปิดใจให้กับคนนี้ค่ะ เขาดูดีนะ มีเสน่ห์นะ แต่ลึกๆอะรู้ เออ บางคนเนี่ยมี part ดีด้วย บางคนแอบรู้สึกว่าความมีเสน่ห์ของเขาอะ เขามีเสน่ห์กับคนอื่นด้วยหรือเปล่า ก็มีอย่างนี้ด้วยนะคะ เขามีหลายคนหรือเปล่า เขามีคนคุยเยอะไหมอ่ะ หลายคนก็มีเวอร์ชันนี้ด้วย ซึ่งไปตรงกับคนในอดีตของคุณด้วยนะ คนที่ทำให้คุณรู้สึกเจ็บหรือว่าเป็นแผลของคุณน่ะ พฤติกรรมของคนเนี้ย ของคนคุยเนี่ย มีความใกล้เคียง <laughs> กับคนนั้น มันเลยทำให้ชาวลัคนาราศีธนูอะค่ะ ยังไม่พร้อมที่จะ เปิดใจ ให้คนคุยคนนี้ยังไม่พร้อมที่จะพัฒนาค่ะ เพราะฉะนั้นก็ เหมือนกันเลย ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบที่จะพัฒนาอะไรเลย แต่คุยต่อได้ไหม คุยต่อได้ อ่ะ คุยต่อได้ แต่ยังไม่ต้องรีบกับการที่จะมีคอมมิตเมนต์กับคนคนนี้ ถ้าใจของคุณเนี่ยมันยังไม่พร้อมนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ย เหมือนกัน เหมือนกับคนโสดสนิท ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย คุณจะเหนื่อยในอนาคต แน่นอนนะ สำหรับคนโสดแบบมีคนคุยก็ประมาณนี้นะคะ เอาเป็นว่าไม่ว่าจะโสด part ไหน ใครก็ตามที่เข้ามาในเดือนนี้ หากใจของคุณน่ะยังไม่พร้อม ยังลืมคนเก่าไม่ได้ ยังลืมความเจ็บปวดไม่ได้ ยังลืมบาดแผลหรือปัญหาเดิมไม่ได้เนี่ย แนะนำว่าอย่าพึ่ง อย่าพึ่งตัดสินใจแบบ จากสิ่งที่คุณเห็นในเดือนนี้แล้วกันนะ <laughs> อย่าเพิ่งตัดสินใจ จากอะไรบางอย่างที่คุณเห็นแค่ในเดือนนี้ เขาอยากให้เราใช้เวลาในการดูไปก่อน ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ อารมณ์ประมาณนี้สำหรับคนโสดชาวลัคนาราศีธนู ต้องพูดก่อนว่าพี่หมอน่ะพูดผิดเป็นพิจิกไปช่วงต้น และหากระหว่างนั้นมีนะพี่หมอไม่ได้แก้ตลอด หากมีนะคะ ขออภัย แต่นี่คือธนูแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ คือมันอัดติดกันน่ะ บางครั้งมันจะชอบเป็นแบบนี้ต้องขออภัยมากๆนะคะ หากมีฟังแล้วมันทำให้เรารู้สึกขัดขัดอ่ะ ขออภัยนะคะ เอาล่ะ สำหรับคนโสดก็จบแล้วในเรื่องของความรักประจำเดือนสิงหา ถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่อยากให้คิดก่อนดีกว่า ไม่จำเป็นต้องรีบ ถ้าให้สรุปอะนะ อยากให้คิดก่อน ไม่จำเป็นต้องรีบ แต่คุณสามารถเสพได้ อ่า สามารถเสพพฤติกรรมดีๆที่มันชื่นใจ คุณรับไว้ได้นะคะ รับ energy พวกนั้นได้ แต่อย่าเชื่ออะไรตรงนั้นมาก อ่ะ อันนี้คือสิ่งที่เขาบอกชาวลัคนาราศีธนู ก็ประมาณนี้ ฟังจบแล้วอย่าลืมไปฟังสุขภาพด้วยนะ กด time stamp ไปฟังสุขภาพกันได้เลย เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไพ่ให้คนมีคู่ก่อนนะคะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ เป็นไพ่ของคนมีคู่ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ในช่วงเดือนสิงหา ได้ไพ่อะไรมาบ้าง ธนูที่มีคู่แล้วนะคะ มีเด็กถือเหรียญ หกไม้ เก้าไม้ Judgment Justice เจ็ดดาบ Emperor เจ็ดเหรียญ หนึ่งเหรียญ แล้วก็สี่ดาบ โอเค อ่า สำหรับคนมีคู่ อืม มันก็มีทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีนะถือว่าเป็นเป็นเรื่องปกติมากๆเลยในชีวิตคนเรานะเดี๋ยวลองฟังกันดูนะคะว่าสิ่งที่จะเกิดเป็นยังไงนะคนมีคู่นะคะช่วงเดือนสิงหาความสัมพันธ์อ่ะเอาจริงๆมันไม่ได้แย่ค่ะทุกคนเพียงแต่พี่หมอมองเห็นว่า มันมี มันจะมีใครคนใดคนหนึ่งอ่ะหรือทั้งคู่ก็ยังได้เลยนะชาวลัคนาราศีธนูมีมันมีความรู้สึกแบบมีภาระหรือปัญหาบางอย่างที่มัน กดทับอยู่ในใจเหมือนแบบคุณเก็บอะแหมกดทับ เก็บเอาไว้ธนูหรือคู่ก็ได้ค่ะเก็บปัญหาเนี้ยเอาไว้อยู่ในใจ เงียบๆปัญหาเนี้ยพี่หมอมองว่ามันเพิ่งผ่าน มันเพิ่งผ่านมาด้วยนะหรือว่า จะบอกว่าสิงหาเรียกได้ว่ามันเป็นช่วงที่อยู่ในการแก้ปัญหานี้กันอยู่อ่าช่วงที่อยู่ในการแก้ปัญหานี้กันอยู่ก็ได้นะคะ พูดง่ายๆคือกำลังพยายามที่จะฟื้นฟูความสัมพันธ์กัน เดือนนี้ บางคู่อ่ะเหมือนอยู่ในช่วงเวลาที่ต้องตัดสินใจอะไรสำคัญสำคัญร่วมกันด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน อ่าเรื่องการใช้ชีวิต การปรับตัวต่างๆในเดือนนี้ค่ะแต่ว่าปัญหานั้นน่ะพี่รู้สึกพี่หมอรู้สึกว่าต่อให้เราคุยกัน ธนูกับคู่คุยกันแล้วเนี่ยมันก็ยังเป็นปัญหาอยู่ดีแต่มันเป็นปัญหาที่คุณเอามาแบกเก็บไว้ในใจคนเดียวหรือจะเป็นคู่ของคุณก็ได้ใครคนใดคนหนึ่งหรือทั้งคู่ก็ได้นะคะเพราะนี่คือไพ่แบบ แบบภาพเอ่อไม่ใช่ภาพรวมไพ่แบบดวงรวมนะคะของชาวลัคนาราศีธนูหลายๆท่านมารวมๆกันอยู่ตรงนี้เนี่ยมันให้พลังงานนี้ออกมาก่อนนะคะต้องบอกว่า ธนูอ่ะมีเกณฑ์ที่จะมี คู่ครองประเภทที่ที่คุณกำลังเจออยู่ตอนเนี้ยเขาเป็นคนลักษณะที่แบบยึด เรื่องของความถูกต้องมากๆเออแบบยึดถือเรื่องเนี้ยมากๆแล้วถ้าปัญหานั้นนะคุณเป็นฝ่ายผิดนะถ้าปัญหาเนี้ยนั้นน่ะคุณเป็นฝ่ายผิด เขาก็จะใช้วิธีพูดตรงๆ จริงๆวิธีของเขามันดีนะเขาพูดตรงนะคะที่พี่หมอเห็นเขาพูดตรงๆใช้เหตุใช้ผลด้วยไม่ใช้อารมณ์ด้วยนะ แต่กลายเป็นว่าเวลาที่เขาเป็นแบบนั้นนะชาวลัคนาราศีธนูจะรู้สึกเหมือนโดนตัดสิน มากกว่าที่จะได้ความเข้าใจมันเลยทำให้เออ เท่ากับว่า energy ของการแบกปัญหาหรือภาระเอาไว้อะนั่นคือคุณ ขึ้นอยู่ที่ธนูค่อนข้างเยอะนะคะเพราะพี่หมอรู้สึกว่าธนูมีความรู้สึกเหมือน เหมือนเราถูกตัดสิน มากกว่าเขาเข้าใจเรา ปัญหาที่กำลังแก้ด้วยกันนะเหมือนเขาตัดสินให้เราแก้แบบนี้ แต่เขาไม่ได้พยายามเข้าใจเราอะนึกออกไหมเออคิดว่านึกออกแน่นอนเพราะเจอแบบเนี้ยกันอยู่แน่ๆนะคะทีนี้มันจะเป็นยังไงต่อไพ่เขาบอกว่ามันก็ไม่เป็นยังไงต่อหรอกความสัมพันธ์ยังเดินหน้าไปเพราะคุณคุยกันแล้วไงคุณตกลงกันแล้วว่าคุณจะเริ่มใหม่เปิดประเด็นมาก็เป็นไพ่เด็กเหรียญเลยนะมันคือการเริ่มต้นใหม่ด้วยกันแน่นอนนะคะแล้วเริ่มในสิ่งที่คุณมองเห็นไปในทิศทางเดียวกันนั่นแหละแต่ไอ้ทิศทางเดียวกันนั้นน่ะต้องพูดตรงๆว่า มันมีคนใดคนหนึ่งที่ไม่ได้รู้สึกอยากทำขนาดนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก ซึ่งมอง ซึ่งมองว่าเป็นธนูเนี่ยแหละ ก่อนเลย แต่ก็สามารถพลิกกันได้อะ กลับไปเป็นเขาก็ได้นะคะ ลองดูว่าคุณอยู่ฝั่งไหน ทีนี้อย่างที่บอกว่าความสัมพันธ์นะมันไปต่อได้ แล้วมันก็ยังมั่นคงดีในระดับหนึ่งค่ะ แต่สิ่งที่ไพ่เตือนคือคุณต้องระวังในเรื่องของความรู้สึกนั่นแหละ คุณเก็บอะไรไว้ คุณไม่พูดอะไร เดือนนี้มันเป็นเดือนที่คุณเก็บสะสมสิ่งสิ่งนั้นเอาไว้อะค่ะ จนมันยิ่งกลายมาเป็นแผล แทนที่มันจะได้แก้ปัญหากันแบบจริงๆอะ มันกลายเป็นว่า มันไม่ได้แก้ เอาจริงๆนะ ในไพ่พี่หมอคุณพยายามฟื้นฟูความสัมพันธ์ด้วยกันใหม่ แต่มันกลายเป็นว่ามันเป็นการฟื้นฟูโดยที่พูดตรงๆก็คือคุณไม่ได้เต็มเต็ม เอ่อใช้คำว่าไม่ได้เต็มใจก็ไม่ได้ คุณอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันเดินไปต่อ มันก็ต้องเรียกว่าเต็มใจ แต่วิธีการของมันเออวิธีการนั้นเออใช้คำนี้ดีกว่า วิธีการที่จะแก้นั้นน่ะ มันไม่ได้เป็นวิธีการที่คุณอยากทำแล้วกันนะคะ อืมมันมันเหมือนแบบเดือนนี้คุณแค่พยายาม พยายามจะประคองความสัมพันธ์ไปให้มันไปให้รอด ซึ่งเท่าที่มองก็มองว่ามันมีสาเหตุแหละ หลายๆคู่ที่ฟังอยู่เนี่ยเป็นคู่แต่งงานแน่นอน เป็นคู่ที่มีบางอย่างที่ต้องรับผิดชอบร่วมกัน เช่นลูก อ่า หรือถ้ายังไม่มีลูกก็บ้าน ทรัพย์สิน เงินทอง ธุรกิจ นั่นแหละค่ะ มันมีบางอย่างที่คุณต้องรับผิดชอบร่วมกัน หรือบางคู่เป็นสถานะหน้าตาทางสังคมได้ด้วยนะ อารมณ์เหมือน ชาวธนูอ่ะ ไม่คุณก็คู่อ่ะ มันมีคนที่ยึด ยึดเรื่องเนี้ย ยึดแต่ง อ่ะ สมมติว่าเป็นคู่แต่งงาน แต่งกันแล้วยังไม่มีลูกด้วยนะ แต่งกันแล้วเนี่ย ต่อให้มีปัญหาก็ไม่อยากเลิก เพราะไม่อยากเสียหน้า อารมณ์ประมาณนั้นเลยอ่ะ ซึ่งธนูจะไม่ได้รู้สึกอย่างนั้น หรือเขาจะ ถ้า ถ้าเกิดว่าธนูเป็นคนที่ไม่อยากเสียหน้านะ เขาก็จะไม่รู้สึกอย่างนั้นค่ะ แต่ถ้าเป็นเขาที่เขาเป็นคนนั้นน่ะ เป็นคนที่แบบยึดเรื่องความถูกต้อง เขาไม่ยอมเสียหน้า ต้องแก้ไขปัญหาแบบที่เขาอยากให้แก้ คนที่ไม่ได้รับความเข้าใจคือธนู ก็บอกเลยว่ามันจะสะสมอยู่ที่ตัวของชาวลัคนาราศีธนู พูดง่ายๆเลยคือใครเป็นคนเก็บปัญหาไว้ในใจคนนั้นคือคนแบกไว้ คือคนที่จะแบบเจอ เจอภาวะนั้นนะคะ มันมีคนใดคนหนึ่งหรือทั้งคู่ก็ได้ อ่ะ หรือทั้งคู่ก็ได้ ซึ่งเห็นชัดเลย ทีนี้ถามว่ามันจะดีขึ้นไหม อันนี้ต้องบอกก่อนว่านี่ไม่ใช่ดวงส่วนตัวเนาะ พี่หมอไม่สามารถการันตีว่าในอนาคตมันจะดีขึ้นได้นะคะ นู่นนี่นั่น ยิ่งไพ่ที่เห็นเนี่ย <laughs> มันจบด้วยไพ่สี่ดาบด้วยเนาะ ก็มองว่า ให้ยึด ให้ยึดแค่ว่านี่คือไพ่เดือนสิงหา เท่ากับว่าสิ่งที่เห็นในเดือนนี้ ในไพ่ตรงนี้ คือมันจะเกิดขึ้นแค่ในเดือนนี้ ยังไม่ต้องไปมองเดือนหน้า เพราะฉะนั้นในเดือนนี้สิ่งที่ต้องทำ สิ่งจริงๆอะอยากให้ใช้วิธีของการคุยกัน แต่บอกเลยว่าในไพ่อะ พี่หมอมองเห็นมันไม่เกิดขึ้นเลย มันจะไม่มีการหยิบเอาเรื่องนี้มาคุยกันใหม่แล้วค่ะ แล้วเลือกที่จะแก้กันไปในแบบที่ตกลงกันไว้ เพราะฉะนั้นยังไงซะต้องมีคนที่อยู่ในสภาวะนี้แน่นอน ถามว่าแล้วจะทำยังไง อืม ไพ่มันก็ยังไม่ได้บอกว่าจะเลิกกันนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ก็คือทน มันทำได้แค่นั้นจริงๆนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีธนู อดทน แล้วรอดูว่าสิ่งที่คุณสองคนพยายามจะปรับจะฟื้นฟูความสัมพันธ์ด้วยกันเนี่ย มันดีไหม เออ ให้รอดูละกัน เราค่อยไปว่ากันในอนาคต แต่มองว่า มองว่าธนูนะ ต่อให้คุณรู้สึกว่าเขาอ่ะ บังคับให้คุณทำแบบนี้นะ เขา เขา เอ่อ ยึดเรื่องของศีลธรรม ยึดเรื่องหน้าตาทางสังคม ยึดเรื่องความถูกต้องก็ตาม พี่หมอมองว่าธนูก็เต็มใจอยู่นะในไพ่อ่ะ ก็เต็มใจ เพราะมองว่าความสัมพันธ์นี้มันมีค่าบางอย่าง มันมีผลประโยชน์แล้วกัน พอมันขึ้นคำว่าเหรียญมามักจะมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องเสมอ คำว่าผลประโยชน์อย่านึกถึงตัวเงินอย่างเดียวนะคะ นึกถึงอย่างอื่นด้วย อย่างที่พี่หมอพูดไปแล้วอ่ะ บางคู่มีลูก บางคู่มีธุรกิจบาง มันเป็นความรับผิดชอบที่มันสำคัญร่วมกันน่ะ เพราะฉะนั้นการจะตัดสินใจอะไรมันไม่ง่ายค่ะ เอา เอาเป็นว่าอดทน เพราะพี่หมอไม่เห็นเวอร์ชั่นความสัมพันธ์ที่มันแบบ อืม ใช้คำไหนดี มันไม่ มันไม่มีความ <laughs> พูดไปแล้วเดี๋ยวธนูจะยิ่งเครียด มันไม่มีความโรแมนติก มันไม่มีความ ความแบบนั้นเลยอ่ะ ไม่มีความอ่อนโยน ไม่มีความอ่อนหวาน ไม่ใช่การประคับประคองไปด้วยความรู้สึก เออ แต่มันเป็นการประคับประคองความสัมพันธ์ไปด้วยความถูกต้อง เออ ด้วย ด้วย ด้วยสิ่งที่มันมีค่า ก็ถ้าเกิดว่าคุณอยากไปในเส้นทางนั้น คำแนะนำอีกอย่างนึงเลยนะ คือถ้าคุณรู้สึกว่ามันมีค่าอยู่ตรงไหน คุณโฟกัสตรงนั้น ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณต้องอยู่กับความสัมพันธ์นี้ เพราะเรื่องลูก โฟกัสลูกค่ะ อย่าเพิ่งโฟกัสคนรักในเดือนนี้ มันจะ มันจะทำให้เราเป็นสภาวะนี้ไง เออ มันจะทำให้เรารู้สึกแบบเหนื่อยอะ ทำให้เรารู้สึกอึดอัด เออ ทำให้เรารู้สึกแบบไม่โอเค เพราะฉะนั้นเราอย่าโฟกัสเขา เราโฟกัสลูก หรือถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของ เอ่อ ธุรกิจนะ เป็นเรื่องของธุรกิจ คุณก็โฟกัสธุรกิจไป อ่า เป็นอะไรประมาณนี้ ถ้าเป็นเรื่องหน้าตาทางสังคม แสดงว่าคุณมีความสุข <laughs> กับการอยู่กับอะไรแบบนั้น คุณก็ต้องโฟกัสตรงนั้นไปอะไรประมาณนี้ค่ะ อย่ามาโฟกัสที่ตัวคนรัก ไม่งั้นคุณจะรู้สึกแบบกดดัน รู้สึกเครียด รู้สึกเหมือนเขาแบบใช้อำนาจในการควบคุมเรานะคะ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ค่อยไม่ค่อยโอเค ถ้าในเชิงความรู้สึก แต่ถ้าเกิดว่าคุณตั้งใจ คุณอยากพยายาม คุณอยากรักษาไว้ คุณก็ทำไป ไพ่ไม่ได้บอกว่าไม่ให้ทำนะ ไพ่ไม่ได้บอกนะ แต่เขาแค่บอกว่าคุณจะเจอกับอารมณ์ประมาณนี้เท่านั้นเองในช่วงเดือนสิงหา อดทนแล้วกันนะคะ ถ้ามันไม่เหมาะกับการที่จะเติมความหวานกันขนาดนั้น หรือเอาจริงๆก็มองว่ามันเป็นเหมือนเหมือนชาวลัคนาราศีธนูอะตัวคุณหรือคู่คุณอะในช่วงเดือนนี้มันมีความไม่ไม่ได้อยากจะแสดงออกอะไรด้วยค่ะ ก็แค่อยู่กับมันให้ได้ นะ มันยังไม่เลิกกันหรอก เพราะคุณเพิ่งตกลงกันเนี่ย คุณจะไปด้วยกันใหม่ เนี่ยแสดงว่ามีคู่ที่แบบมีปัญหาแหละเข้ามาฟังมันเลยให้ energy นี้มาค่อนข้างเยอะนะคะ แค่ว่าปัญหาเป็นเรื่องอะไร แล้วก็อย่าลืมต้องย้ำว่านี่คือดวงรวม เพราะฉะนั้นหากใครเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เห็นจะจริงเลย ความรักเราก็ดีจะตาย ความรักหนูนะดีมาก แฟนรักหนูจะตายไป เอาใจใส่หนูจะตายไป เราไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน <laughs> ไม่ต้องสนใจ เพราะนี่คือดวงรวม แปลว่าพลังงานที่ไพ่ขึ้นเนี่ยเป็นพลังงานของเพื่อนๆ ชาวลัคนาราศีธนูท่านอื่นๆ ที่เขากำลังเจอปัญหานี้กันอยู่นะคะ ถือซะว่าคุณเข้ามานั่งเป็นกำลังใจเนาะ เข้ามานั่งเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีธนูท่านอื่น ที่เจอปัญหานี้อยู่นะคะ ก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้ อารมณ์ประมาณนั้น ไม่ต้องไปคิดเยอะ เพราะนี่ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะทุกคน ก็ประมาณนี้สำหรับความรักของชาวลัคนาราศีธนู ทั้งแบบคนโสดและคนมีคู่ก็จบแล้วนะคะ ประจำเดือนสิงหา เดี๋ยวไปฟังสุขภาพในเดือนสิงหากันค่ะ มาต่อกันที่สุขภาพของชาวลัคนาราศีธนูประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ไพ่ตรงหน้าที่ได้มาในเรื่องของสุขภาพเนี่ยก็จะมี แปด ถ้วย The Millionaire หก ดาบ เจ็ด ถ้วย แล้วก็ สี่ ถ้วยค่ะ ต้องบอกว่าร่างกายส่วนใหญ่ในช่วงเดือนสิงหาหมดไป ไม่ใช่หมดสิปัญหาส่วนใหญ่อะก็คือเรื่องของการ เหนื่อยล้า อ่อนเพลีย รู้สึกหมดพลัง เบิร์นเอาท์ด้วยหลายๆคนนะ แบบอยากอยู่นิ่งๆ ไม่ค่อยอยากทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ร่างกายมันล้าๆ ส่วนใหญ่ปัญหาเกิดจากการพักผ่อนแล้วกันนะ หลักๆเลย คือเรื่องของการพักผ่อน นอน การนอนที่มันไม่ได้ ไม่มีคุณภาพอะ นอนไม่ค่อยหลับ หลับไม่สนิท นอนน้อยอ่ะหลับแล้วตื่นมากลางดึกหรือนอนหลับแบบหลับไม่ลึกอะหลับหลับตื่นตื่นอะไรเงี้ยค่ะเนี่ยปัญหาเรื่องการนอนเนี่ยจะส่งผลกับเรื่องพวกนี้ได้แบบชัดเจนนะคะแล้วก็ปัญหาเรื่องของความเครียดโดยเฉพาะเรื่องของความเครียดสะสม ก็จะส่งผลกับเรื่องของสุขภาพร่างกายที่มันอ่อนล้าอ่อนเพลียได้ง่ายนะคะทีนี้ถ้าเป็นเรื่องโรคภัยอื่นๆเนี่ยก็จะยังมองเห็น ปัญหาเกี่ยวกับ ไตน้ำเหลือง นะแล้วก็ระบบประสาท ระบบประสาท ความเครียด ความไม่กระตือรือร้น อันนี้จะไปตรงกับที่พี่หมอเห็นตอนแรกๆนะคะ คืออ่านยังไงมันจะวน เพราะว่ามันให้พลังงานเนี้ยขึ้นมาก่อน บางคนช่วงเดือนนี้มีความแบบ รู้สึกมันเฉยๆ ร่างกายมันทำอะไรช้าๆ หรือว่ามีอาการมึนหัว นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งปัญหาเลยก็เรื่องของภูมิแพ้ค่ะ แล้วก็เรื่องของระบบย่อย อ่ะ บางคนกินแล้วไม่ค่อยย่อยท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ ก็จะเจอกันได้ได้บ้าง ได้ง่าย ได้บ่อยแล้วแต่นะ เพราะมันคือดวงรวม แต่มีเกณฑ์ที่จะเกิดปัญหาสุขภาพในลักษณะนี้ขึ้นได้ ในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ เอาเป็นว่าหลักๆอ่ะ มองไปที่เรื่องของการพักผ่อนก่อน ตามมาด้วยความเครียด แล้วก็ไปกระทบเรื่องอื่นๆตามมา ดูแลกันให้ดีนะคะ ใครที่เริ่มรู้สึกว่าเออจริง ช่วงนี้นอนน้อย ช่วงนี้นอนไม่พอ ช่วงนี้รู้สึกไม่อยากทำอะไร เฉยๆ ไม่กระตือรือร้นสมองล้าอะไรเงี้ย ลองหากิจกรรม แอคทิวิตี้ อะไรที่มันพาเราออกจากความเบื่อหน่ายนั้นนะ บางคน อ่ะชอบไปเที่ยวก็ไปเที่ยว บางคนอ่ะดูหนังก็ดูหนัง บางคนฟังเพลงก็ฟังเพลง ช่วยได้นะคะ อ่ะกิจกรรมพวกนี้ช่วยได้หมด หรืออ่ะเล่นกงเล่นเกมแต่อย่าไปเล่นอะไรแล้ว มันพี่หมอจริงๆพี่หมอเป็นคนเล่นเกมคนหนึ่งนะชอบเล่นนะคะ เกมที่มันเล่นแล้วมันต้องพาเราไป <laughs> ใน part ที่มัน happy นะ ไม่ใช่เล่นแล้วแบบว่า อ่า ยิ่งใจร้อนรุ่มนี่ก็ไม่เอานะคะ อารมณ์มันแบบไปกันใหญ่ เอาเป็นว่า ให้หากิจกรรมที่ทำให้เราเนี่ย ไม่อยู่กับสภาวะนี้เนี่ยนานๆ มันจะช่วยให้ร่างกายเรามันฟื้นตัวได้ หรือมันทำให้เราสดใสขึ้นได้นั่นเองนะคะ ลองหาดู ประมาณนี้ค่ะสำหรับความรักแล้วก็สุขภาพของชาวลัคนาราศีธนูในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ฟังการงานกับการเงินนะ เดี๋ยวกดช่วงท้ายคลิปไปฟังได้นะคะ พี่หมอทำลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ แล้วก็ เอาเป็นว่าขอบคุณแล้วกันค่ะ ก่อนปิดคลิป ขอบพระคุณชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านนะคะ ที่อยู่ฟังเป็นเพื่อนกันมาจนถึงตอนนี้นะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์ การกดแชร์ การกดติดตามนะคะ รวมถึงคอมเมนต์แนะนำติชมต่างๆ ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลย เอาไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ แล้วก็ขออภัยด้วยอ่ะ หากมี คำพูดหรือว่ามีอะไรที่มันติดๆขัดๆในคลิปนี้นะคะหรือฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจนะ ผิดพลาดประการใดขออภัยชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านล่วงหน้า เอาไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ